น้องพุทธโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ย บิดไกลออกเป๊ปบิดไกลออก โอ้ยได้ยิน โอ้โห ต้องบอกว่าใหญ่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนโดนอยู่อยู่นี่ไงอีกแล้วหลบเด้อระวังเหยื่อดีด โอ้ย นะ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 โทษเด้อนะนะแสนนะเปม
ยิบเลยอ่ะคิดดู
โทษเด้อ สวัสดีครับนานานะครับ วันนี้นะครับ ล่องเรือมากลางอ่างนะครับ นี่ครับ เจอลูกคอกชะโดนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ค อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร สมาชิกหน่อยว่าใหญ่แค่ไหน เออคิดไม่ออกครับผม หลายวันเกินครับ นี่ครับน้าแสน จะโดนปลาไหมส่วนนู่นนะครับน้าเปรม นี่ครับ ส่วนผมครับน้าวุฒิเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับมาเรือใหญ่นะครับ ยืนสบายเลยครับ เดินว่อนเลยครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ไอ้พ่อไม่หรอก
โอ้ช็อกก็ไม่ได้มาด้วยเฮ้ยเรียบร้อยเลย
พ่ออยู่ไหนวะ
ก็อยู่แถวนั้นแหละ
พอถอดแว่นแล้วพอใส่แล้วมืดเลยตอนนี้
ตรงนี้มืดผมดูบรรยากาศดิ
เมื่อกี้ขึ้นตรงนี้เอง
ต้องรอมันปรับ
ไหน
ขึ้นตรงนี้เอง
พี่เห็นบอก
หันหัวออกมาก่อน เห็นยัง เอ้ยเอ้ย เหลี่ยมหันพอดีเลย
โอ้ ว่าอายุทำไมเหยื่อหาย มาเป็นวุ้นเส้นเลย
ตุ๋ม
เหี้ยเอ้ยกู
อื้อหือกดนานเกิน
เดินระวัง ดึงตูดลงมา
กดนานเกิน
แม่น่าจะใหญ่เนาะห้องนี้เนาะ
น่าจะใหญ่อะกดนานเนี่ย
เนาะ
อืม คิดว่านะ แต่มันจะกัดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ดวงใครไปบ้างหรอกเนาะ
จัดไป เดี๋ยวพี่จะปลาขึ้นมาให้ดู เดี๋ยวพี่จะปลาขึ้นมาให้ดู เฮ้ย รออีก เพียง
เบ็ดทางเดียวเบ็ดทางเดียวจะมาสู้ไรเบ็ดสามทาง
เย็ดเค
ดูผม
มาว่ะ
เดี๋ยวดูผม
เมื่อกี้นั่งเบ็ดหกทางไง
อยู่นี่ อย่างหัวเราะอยู่นี่ โอ้อากาศร้อนครับ ดูนะครับ อากาศร้อนจริงครับ อืม
เหยื่อที่ใช้ ตาไม่
นานเกิน กดแต่ละทีนี่เนาะ โอ้โห เบนอยู่ไหนอยู่นี่
บนเรือด้วย
ครับ เดี๋ยวดูให้ โอ้มืดตื้อเลยว่ะแดดไม่ออกเนี่ย
นี่ข้างเรือ
เห็นไหม
ตรงนี้
นี่เหรอ
มองพ่อ ไงล่ะ
โอ้โห นู่นนู่นนู่น โอ้โหเล็กเล็กมาก จะมองเห็นหรือเปล่า ตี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 
โอ้โหโดนแล้วครับ
อุ้ยนี่แม่งแม่ง รู้รู้เนี่ย บิดไกลออกเฟรมบิดไกลออก
โอ้ยได้ยินเสียง
โอ้ยไม่งเอ้ยไม่ใช่กระพงนี่หว่าลืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใหญ่ว่ะ
โอ้ยยาวเฟ้ย
วิ่ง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  โอ้โห มือแตกแล้วครับท่าน
เป็นไงบ้างครับกับหนอบตัวนี้
ใช้งานดีครับ จะหลุดมือครับผม
<laughs>
อุ้ย
ใคร ใครเห็นก็ต้องบอกว่าใหญ่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้โห
ย
โอ้โห
มีหกอ่ะหกอยู่ไหม
ดูปลาครับ
หกอยู่ไหมไม่
เกิน
แปดแน่นอน
ดูมือผมด้วย
ใช้ดีไหมครับหนอบตัวนี้
บอกตัวนี้แหละครับ ก็ใช้ดีครับเนี่ยครับ ดูนะครับ
แล้วขอดูมือเดี๋ยวดูมือด้วย
ใช้ดีจริงครับ พอมันมันหมุนไปเนี่ยครับพอพอมันโดนปลาตึงๆหน่อยมันปั๊ดนี้แล้วมันก็ขูดเงี้ยครับ
โชว์ปลาเลยครับ เต็มหวิงเต็มหวิง
เรียบร้อย
เหยื่อเหยื่อ
เหยื่อใครเอ่ย ขอดูหน่อยนะ ปินเดเบตไตอาร์ตหรือเปล่า ใช่ครับปินเดเบตไตอาร์ตลวดแข็งแรงใช้งานดีครับ
ส่วนคันนะครับ
โอ้ย
อ่ะส่วนคันนะครับ เป็นคันไบสัน เอส ทู นะครับ เวท สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับมีจำหน่ายที่ร้านพี่เก่งฟิชชิ่งริมคลองนะครับ ส่วนรอกก็เป็น เอทลอดนะครับ เอทเลสนะครับส่วนแขนก็ ลื่นเอาเรื่องครับผมมือแตกประจำครับผม เดี๋ยวไปดูต่อครับภาพนิ่ง ลมอีก
เราจะคิดมันจะกัดใช่ไหม ไม่บอกศรัทธา ศรัทธางมงายของผู้กันบอก
โดนโดนอยู่อยู่นี่ไง อือหือ อีกแล้วหลบเด้อระวังเหยื่อดีด โอ้ย นะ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 โทษเด้อนะนะแสนนะเปม
ยิบเลยอ่ะคิดดู
โทษเด้อ โอ้โหนี่ครับผมปลาป่าครับ เต็มปาก
เด้อวางเบ็ดเกาะเด้อ
เต็มปาก ดูครับดูครับ
วางเบ็ดเกาะเด้อ
โอ้ย เดี๋ยวปลาออกก่อน โอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยปลาดิ้นมาแสน เต็มปลาดิ้นมาช่วยจับหน่อยวะ เฮ้ยเฮ้ยปลาดิ้นมาเฮ้ยไปแล้วปลาไปหาตรงขาแล้วเต็ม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 
ระวังเบ็ดเกาะเด้อ
เอาเดี๋ยวเปิดเอาปลาใส่ถังหน่อย หัวลื่น เรียบร้อยครับผม ล้างมือก่อนขาวเยอะ โอ้ยเหม็นขาวเว้ย ระวัง เหยียบไปเมือกปลามันลื่นนะ เมือกปลาพี่ปลดเมื่อกี้ ก็เหยียบลื่นล้ม หัวแตกอีก
ช่องหลังน่าศรัทธากว่าเนอะ
เมื่อยแขนเว้ยเว้ย ปลาสองตัวแล้ว เปม จัดไป จัดไป
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย วัดเฉียด ละแสน แฮว เปม ปลาหลุด นี่ครับ หลังจากเราตีทั้งปลาป่าปลาข้อครับมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับ ฝนตกครับผม โอ้โหฝนมาแล้วครับพายุตรงนู้นนะครับมืดมาเลยครับ มืดมาเลยนะครับก็ ไม่เสี่ยงนะครับ อันตรายนะครับต้องหนีนะครับ แดดยังแรงอยู่เลยนะครับ แต่ฝนดันตก นี่ครับกลางร่มกลางอะไรนะครับเก็บของเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสวัสดีครับ อ้าว